การเขียนรายงาน สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบครูอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการเขียนรายงาน เดี๋ยวเรามาเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ การเขียนรายงานหมายถึงการเสนอผลงานศึกษาค้นคว้า ผลการทดลองหรือผลการปฏิบัติต่างๆ เสนอต่อครู เพื่อนนักเรียนหรือผู้อื่น เพื่อให้มีความรู้กว้างขวางยิ่งขึ้น หรือให้ผู้อื่นทราบผลการปฏิบัติของเรา นักเรียนครับ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการเขียนรายงานกันนะครับ เริ่มจากกำหนดหัวข้อเรื่อง วางแผนเขียนรายงาน การรวบรวมข้อมูล เขียนรายงาน ตรวจทานและปรับปรุงให้สมบูรณ์ เมื่อนักเรียนรู้แล้วว่าการเขียนรายงานมีขั้นตอนใดบ้างแล้ว ต่อไปครูจะอธิบายขั้นตอนการเขียนรายงานทีละข้อครับ เริ่มจาก การกำหนดหัวข้อเรื่องหมายถึงการกำหนดเรื่องที่ผู้รายงานสนใจต้องการจะรู้ หรือคาดว่าคนส่วนใหญ่สนใจ เช่น สารพิษในชีวิตประจำวัน กระดาษนี้มีที่มา และอื่นๆอีกมากมาย นอกจากการกำหนดหัวข้อได้แล้ว ควรกำหนดหัวข้อย่อยๆด้วย เพื่อความสะดวกในการค้นคว้า เช่น เรื่องกระดาษนี้มีที่มามีหัวข้อย่อยดังนี้ ที่มาของกระดาษ คุณค่าของกระดาษ การทำกระดาษ การใช้กระดาษ เมื่อนักเรียนกำหนดหัวข้อเรื่องได้แล้ว ต่อไปคือการวางแผนเขียนรายงาน ซึ่งการวางแผนเขียนรายงานมีข้อปฏิบัติดังนี้ กำหนดระยะเวลาปฏิบัติงาน เช่น จะเขียนให้เสร็จภายใน 2 สัปดาห์ รวมทั้งกำหนดเวลาการทำงานแต่ละขั้นตอน กำหนดสถานที่ที่จะไปค้นคว้า เช่นห้องสมุด อินเทอร์เน็ต สถานประกอบการ และหน่วยงานต่างๆ กำหนดผู้ร่วมงานแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจน กำหนดวันเขียนรายงาน ตรวจทาน ปรับปรุงและแก้ไข กำหนดวันส่ง เอาเลยครับนักเรียน เมื่อนักเรียนวางแผนการเขียนรายงานกันแล้ว ต่อไปคือการรวบรวมข้อมูลครับ การรวบรวมข้อมูลหมายถึง การค้นคว้าหาความรู้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ และรวบรวมข้อมูลอย่างเป็นหมวดหมู่ เอาเลยครับนักเรียน เมื่อนักเรียนได้รวบรวมข้อมูลกันแล้ว ต่อไปคือการเขียนรายงาน โดยการเขียนรายงานมีหัวข้อย่อยดังนี้ การนำข้อมูลที่รวบรวมได้มาเขียนเป็นภาษาของตนเองให้อ่านเข้าใจง่าย ประกอบไปด้วย 3 ส่วนคือ ความนำ เนื้อเรื่องและสรุป มีการลำดับความสำคัญ มีสาระความรู้ มีข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์และมีเหตุผลประกอบ ข้อสำคัญของการเขียนรายงานคือ ไม่ลอกข้อความจากหนังสืออื่น หรือตัดต่อข้อความจนดูเสมือนเป็นสำนวนของตนเอง ถ้าจำเป็นต้องลอกข้อความสำคัญ ต้องบอกว่ามาจากหนังสืออะไร และถือเป็นมารยาทที่จะต้องระบุผู้แต่งเสมอ ต่อไปคือการทำรูปเล่มรายงานให้สมบูรณ์ซึ่งมีส่วนประกอบดังนี้ หน้าปกควรมีรายละเอียดดังตัวอย่างต่อไปนี้ ต่อไปคือคำนำ การเขียนคำนำอาจกล่าวถึงสาระต่างๆ เช่นที่มา จุดประสงค์ของการเขียนรายงาน วิธีการค้นคว้า ผู้ร่วมงาน ผู้มีอุปการะคุณ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากรายงาน ต่อไปคือสารบัญระบุเรื่องแต่ละเรื่องที่เสนอและเลขหน้าของเรื่องนั้นๆ ต่อไปคือเนื้อเรื่องคือส่วนที่ค้นคว้าเรื่องมาเรียบเรียง ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของเรื่อง และสุดท้ายคือรายชื่อหนังสือที่ใช้ค้นคว้าหรือบรรณานุกรม มีวิธีเขียนดังต่อไปนี้ ตัวอย่างเช่น ศึกษาธิการ กระทรวง หนังสือเรียน รายวิชาพื้นฐาน ชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กรุงเทพมหานคร โรงพิมพ์ คณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ลาดพร้าว 2553 นักเรียนครับ ขั้นตอนสุดท้ายของการเขียนรายงานคือ การตรวจทานและปรับปรุงแก้ไขให้สมบูรณ์ การตรวจทานและปรับปรุงแก้ไขให้สมบูรณ์คือ การนำรายงานมาตรวจทานอีกครั้ง พิจารณาความต่อเนื่องและตรวจการเขียนตัวสะกดการันแล้วแก้ไขให้ถูกต้อง นักเรียนครับ วันนี้เราก็ได้รับความรู้กันพอสมควรแล้ว นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ